สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง เอฟ ซี มา เอฟ ซี เก่าด้วยเนาะคลิปนี้เป็นคลิปแนวทางหุ้นนิเคอิจ้านิเคอิรอบเช้าระบายจ้าแนวทางของวันที่แปดวันอังคารเดือนเจ็ดจ้ะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้าสำหรับผลนิเคอิรอบเช้าระบายวันจันทร์วันที่เจ็ดเดือนเจ็ดสำหรับวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดนิเคอินิเคอิรอบเช้าระบายวันวันจันทร์นี่โอ้โหแนวทางชนเนาะเลขเด่นเช้ากับบ่ายได้เด่นโต้เดียวกันจ้ะเด่นสองกับหนึ่งวิ่งลูดจ้ะสำหรับรอบเช้ากับรอบบ่ายสำสำหรับผลจะรอบเช้าแปดสี่หนึ่งล่างสี่เจ็ดจ้ะสำหรับแนวทางของเฮาสี่หนึ่งสี่หนึ่งจับคู่พลาดไปเนาะโอ้โหสี่หนึ่งจับคู่พลาดไปจะจับให้หนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์หนึ่งสามหนึ่งสองมาหนึ่งสี่สี่หนึ่งจะสำหรับแนวทางของเฮารอบเช้าเราจะรอบเช้าเขาเด่นรอบเช้าเขาเด่นหนึ่งจ้ะเด่นหนึ่งวิรุธหนึ่งมาจะไส้วิ่งไส้รูดของเฮาถ่ายยิบจับหนึ่งไปวิ่งไปรูดได้บนสี่หนึ่งหนึ่งสี่เราจะจับคู่พลาดไปโอ้จับคู่เสียดอย่างเดียวเลยเนาะสำหรับรอบบ่ายจ้ะหกอ่ะเจ็ดหกแปดเจ็ดหกแปดล่างสองศูนย์สำหรับสองศูนย์เข่าศูนย์สองศูนย์นี่คือเข่าตรงๆเนาะอ่าขอโทษขออภัยหลายๆจะงงสองศูนย์เข่าตรงๆตัวเน้นเต็มๆจ้าเสากับบ่ายศูนย์ขากศูนย์แหนเบิ่นบ่มาเลยเนาะเด่นสองรูดสองของเฮามาจากสองศูนย์นี่เสาบ่ายจับคู่ตัวเดียวตัวเดียวกันเบิดเลยเนาะอ่าสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิของเฮาวันจันทร์จะแนวทางสำหรับแนวทางของเฮามื้อนี้ก็คือตามนี่เลยจ้ะแนวทางของเฮาถือว่าปังอยู่เด้อจ้ะสำหรับนิเคอิวันที่เจ็ดเนาะรอบเช้ามาเด่นวิ่งลูดรอบบ่ายจับคู่เขาตัวเน้นเต็มๆสองศูนย์จ้าอ่าสำหรับวันที่แปดมื้อนี้ตามลุ้นกันต่อจากแนวทางของเฮาสีมาให้ตามสูตรหรือบ่อันนี้ก็รอลุ้นเนาะจะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะมีตัวมักตัวชอบคอยตามเนาะจะบ่มีตัวมักตัวชอบสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจะแนวทางเป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะมีข่าวและก็มีรู้จะเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละค่ะเนาะเอาก่อนสิไปรับชมแนวทางมื้อนี้จะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆจะอย่าลืมกดติดตามและก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้เนาะจะเพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางตีแอดจอยลงให้เนาะจะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้า สำหรับแนวทางของไอ้จอยคือรับชมได้แค่ผ่านทาง YouTube สองทางเดียวเด้อจ้ะจอยบ่มีกลุ่มแล้วก็บ่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นจ้ะถ้าเกิดว่าสนใจแนวทางก็กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้รอเนาะเพื่อรอรับการแจ้งเตือนจากเวลาที่ลงแนวทางใหม่ๆให้สิได้บ่พลาดเนาะจ้ะ สำหรับ นิเคอิมื้อนี้จะเลขเด่นให้เด่น สามกับสอง วิ่งลูดจะใส่วิ่งใส่ลูดก็เฮามักตัวได้ชอบตัวได้ถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า ตัวประกบคู่เด่นสามรูดสามมี สามแปด สามสี่ตามนี้เลยจ้ะสำหรับตัวประกบคู่ของเฮา สำหรับ เด่นสองรูดสองตัวประกบคู่สองแปด สองสี่ สองหก สองเจ็ด สองสาม สองศูนย์นี่โตเก่าเนาะสำหรับสองศูนย์นี่โตเก่าของวันที่สี่เนาะจ้ะอือหือ มาแล้วมาได้อีกมื้อนี้ บริจับสองศูนย์เด้อ สำหรับรอบบ่ายเด่นสองกับหนึ่งอ่ะเช้าบ่ายมื้อนี้ ซุนจ้ะสองสอง สำหรับเด่นหนึ่งเจ็ด แปด หนึ่งหก หนึ่งสี่ หนึ่งศูนย์ เดี๋ยวมาเบิ่งโตเน้นกันก่อนจ้ะสำหรับโตเน้นรอบบ่ายมื้อนี้เน้น หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด สอง แปดสองสี่ สองหก สองเจ็ดถ้ามักเบิ้ลสองสองก็ตามได้เด้อจะเช้าบ่ายสองศูนย์ สามแปด สามสี่ สำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิมื้อนี้ตามนี่เลยจ้า มื้อนี้คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละค่ะเนาะขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางโชคดีเฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านจะโชคๆมันๆกันทุกคนทุกท่านจะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะสวัสดีจ้า